อ่ะสายมูทั้งหมดตรงนี้ก็ต้องเข้าใจ พอมันรู้แล้วมันก็ต้องไม่ได้แล้วป่ะ คือเช่นสมมติถ้าเกิดว่าเธอขอดูบัตรประชาชนหน่อย เลขท้ายไม่ดีเธอไปเปลี่ยนบัตรประชาชนไปที่ไหน จังหวัดนี้ต้องไป มันรู้แล้วอ่ะ
อ่ะเราไปที่ข่าวนี้กันดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
หลายๆคนนะครับคงจะมีความเชื่อเวลาจะตั้งชื่อสัตว์เลี้ยง
ใช่
ชื่อบางชื่อเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาชื่อมงคลมาตั้งเป็นสัตว์เลี้ยง
อ่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
อย่างเช่นเรามีตั้งหมาแมวว่าน้องเงินทองแต่ถ้าวันไหนเราไม่โอเคเราไอ้เงินทองไปไป
เออ เงินทอง อ๋อ
อ่านี่คือถ้าใครได้ดูสัมภาษณ์คุณคริสหอวังนะครับ
แบบนี้นี่เอง อ่า
คุณคริสหอวังก็เลยบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาจะไม่เอาชื่อมงคลเนี่ยตั้งเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงเวลาเราไล่เขาออกไปเดี๋ยวไป
อ๋อ เวลาเราไป
ไปออกไปถุงเงิน
เราเผลอไปแบบว่าตะคอกคำรุนแรงให้เขาอย่างเงี้ยเนาะเออค่ะ
เอ อ อ่ะส่วนจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังคุณคริสหอวังสัมภาษณ์กันดีกว่าคุณผู้ชม
คือมีคนส่งมาให้ดูเหมือนกันคุณก็จำไม่ได้หรอกคุณพูดว่าอะไรคุณเล่าเรื่องจริงไง แต่คราวเนี้ยคือไม่รู้ว่าใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่อันเนี้ยคือสิ่งที่พ่อคุณสอนมาแล้วคุณโดนดุมา จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ค่ะ เคยมีจริง ๆ หมาที่ชื่อถุงเงิน หมาที่ชื่อแฮปปี้อย่างเงี้ยพ่อก็บอกว่า เนี่ยเธออะไปบอกว่าให้มันหยุดนั่งรออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนแล้วเธอก็เดินไปอย่างเงี้ยแฮปปี้เธอรออยู่ตรงนี้นะอ้าวแฮปปี้ไม่ตามมาด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อสัตว์เลี้ยงเป็นชื่อรถถังรถลิ้นจี่อะไรอย่างงี้ไปแทนค่ะค่ะอ่ะสายมูทั้งหมดตรงนี้ก็ต้องเข้าใจ พอมันรู้แล้วมันก็ต้องไม่ได้แล้วป่ะคือเช่นสมมติถ้าเกิดว่าเธอขอดูบัตรประชาชนหน่อย เลขท้ายไม่ดีเธอไปเปลี่ยนบัตรประชาชนไปที่ไหน จังหวัดนี้ต้องไป มันรู้แล้วอ่ะเบอร์โทรศัพท์เธอไม่ดีหรอ ใช่หรอ มันรวมออกมาเป็นเลขนี้เลขนี้หรอต้องเปลี่ยนหรอใช่ต้องเปลี่ยนโอเค วิ่งไปร้านโทรศัพท์เลย พอมันรู้แล้วมันก็อย่างนั้นนะคะแต่คุณไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอจังๆว่าแบบเอ้ยโอ้โหมันมันมันซวยจริง ๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หกสิบละกัน เออมูมูในที่นี้คือสมมุติว่าถ้าเรารู้แล้วอะว่าแบบ อ่ะห้ามแบบเดินไปหยิบน้ำแดงที่ศาลกินอย่างเงี้ย เธอกล้าไหมล่ะเธอรู้แล้วเธอกล้าทำไหมอะก็ไม่กล้าใช่ป่ะเออ แบบ หรือบางเรื่องถ้าบางเรื่องคุณไม่เชื่อ มันก็จะอยู่ตกอยู่ในสี่สิบไงเออแต่ว่าคุณว่าคุณเชื่อเรื่องที่เล่าเล่าสู่กันมาสักประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เล่ามาทั้งหมด ก็เลยคิดว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ขอให้หนูแบบมีแต่คนรักขอให้ลูกค้าเข้าขอให้เงินเข้ามาไม่ขาดสายขอให้มีความรักที่ดีขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะอย่างนี้เลย แล้วขอทุกองค์ ได้หลอกนี้ตลอด ซึ่งเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่ใช่ ผิด เธอต้องขอแบบเห็นไหม เพราะ เธอต้องเจาะจงไปเลย เช่น องค์นี้เขาบอกว่าให้ขอความรัก บอกไปเลยว่า ขอผู้ชายอายุ under เท่านี้ ส่วนสูงเท่านี้ <laughs> นี่มา มาเล่าให้เขาฟัง อยากให้เจาะจงไปเลย สมมติคนเอ่อท่านนี้เราจะขอเรื่องงาน ให้บอกไปเลยว่า อาทิตย์หน้าหนูจะเจอลูกค้าขอให้หนูปิดดีลได้หนึ่งล้านบาทค่ะ อย่างเงี้ยแบบต้องขอแบบเป๊ะๆใช่ ขอทั้งหมดเหมือนเดิม ขอทั้งไม่คริสไปตั้งแต่วันที่วันที่วันที่เปิดท่านนะคะคริสก็ขอตามบทของคริสอะที่คริสขอทุกอย่างทุกองค์อะแต่พอสักพักหนึ่งมีคนมาขอแล้วท่านท่านไวรัลขึ้นมาใช่ปะยังไม่ได้กลับไปขอเรื่องความรัก
สายมูต้องมานะ
เขาบอกว่ามูแค่หกสิบเองนะ แต่ฟังแล้วนี่พี่ว่าคุณคริสเกือบร้อยยี่สิบ
ค่ะ <laughs> เอาเป็นสายนี้นะ
นะสายนี้
อาจจะเป็นความเชื่อเขา
เออแล้วแต่นะครับคุณผู้ชมความศรัทธาเราไม่ห้ามกัน
ค่ะแล้วแต่แง่คิดอืม
อืม
ถูกนะคะ